สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันในหัวข้อการหาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนจำนวนคละ สามจำนวนแบบมีวงเล็บนะคะ การหาผลลัพธ์ ของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วน สามจำนวนแบบมีวงเล็บ ก่อนอื่นเมื่อมีวงเล็บเราจะต้องเริ่มคำนวณจาก ในวงเล็บก่อนนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ หนึ่งเศษ หนึ่งส่วนสามบวกด้วยเศษสามส่วนห้า ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบนะคะ ก่อนอื่นเราจะทำในวงเล็บก่อน ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แล้วเมื่อได้ผลลัพธ์ในวงเล็บแล้วเราจะนำไปลบกับเศษหนึ่งส่วนสิบนะคะ มาดูขั้นตอนที่หนึ่งกันก่อนค่ะ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามบวกด้วยเศษสามส่วนห้า เราจะต้องแปลงร่าง จำนวนคละนะคะ ให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ ซึ่งจะได้เท่ากับเศษสี่ส่วนสามบวกด้วยเศษสามส่วนห้านั่นเองค่ะ แต่เศษส่วนของเราตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เราจะต้องทำยังไงคะ ถูกต้องค่ะ เราจะต้องหาจำนวนที่น้อยที่สุดที่สามและห้ามีเท่ากันนะคะ โดยพิจารณายังไงคะ เริ่มพิจารณากันเลยก็ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า และไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปพิจารณาห้านะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบห้า สาม สิบห้า ไปเรื่อยๆเช่นกันค่ะ จากนั้นเราก็จะเจอแล้วว่าจำนวนที่น้อยที่สุดที่สามและห้า มีเท่ากันนั่นคือจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ สิบห้า ดังนั้นเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ สิบห้า นั่นเองนะคะ ด้วยนำเศษ สี่ส่วนสามคูณด้วยห้า บวกด้วยเศษสามส่วนห้าคูณด้วยสามนะคะ ซึ่งเมื่อคูณกันเสร็จ จะได้ผลลัพธ์คือ เศษยี่สิบส่วนสิบห้าบวกด้วยเศษเก้าส่วนสิบห้า เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราสามารถนำเศษส่วนมาบวกกันได้เลยค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ เศษยี่สิบเก้าส่วนสิบห้านั่นเองนะคะ จากนั้นเราจะไปทำในขั้นตอนที่สองกันเลยค่ะ ค่ะ จากขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราหาค่าในวงเล็บเรียบร้อยแล้ว มาต่อกันด้วยขั้นตอนที่สอง คือเราจะนำคำตอบในขั้นตอนที่หนึ่งลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบนะคะคำตอบที่เราได้ในขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเศษยี่สิบเก้าส่วนสามสิบลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบนะคะ การลบกันตัวส่วนยังไม่เท่ากันลบกันไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ด้วยพิจารณาจำนวนที่น้อยที่สุดที่สิบห้าและสิบมีเท่ากันนะคะ เริ่มพิจารณาที่สิบห้าค่ะ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สาม สี่สิบห้า และไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปพิจารณาสิบค่ะ สิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบ ไปเรื่อยๆเช่นกันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเราเจอแล้วค่ะ จำนวนที่น้อยที่สุดที่สิบห้าและสิบมีร่วมกัน นั่นก็คือจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ สามสิบ นั่นเอง ดังนั้นเศษยี่สิบเก้าส่วนสิบห้าเราจะต้องคูณด้วยสองนะคะ และเศษหนึ่งส่วนสิบเราจะต้องคูณด้วยสามนั่นเองค่ะ เมื่อคูณกันเราจะนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ จะได้คือเศษห้าสิบแปดส่วนสามสิบลบด้วยเศษสามส่วนสามสิบนะคะ ลบกันจะได้เท่ากับเศษห้าสิบห้าส่วนสามสิบนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเศษห้าสิบห้าส่วนสามสิบมีจำนวนนับใดคะที่สามารถหารได้ทั้งเศษและส่วนค่ะ เก่งมากค่ะ จำนวนนับนั้นก็คือห้านั่นเองค่ะ คุณครูก็จะนำห้าสิบห้าหารห้านะคะ และนำสามสิบหารกับห้าเช่นกันค่ะ ซึ่งจะได้เท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนหกนั่นเอง เศษสิบเอ็ดส่วนหกเป็นเศษเกิน เราจะต้องแปลงร่างให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ โดยนำสิบเอ็ดหารด้วยหกนะคะ ก็จะได้จำนวนคละคือหนึ่งเศษห้าส่วนหกนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่งเศษห้าส่วนหกค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ เศษหนึ่งส่วนสิบหารด้วยวงเล็บหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามคูณด้วยเศษสามส่วนห้านะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำในวงเล็บก่อนเยี่ยมมากเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามคูณด้วยเศษสามส่วนห้านะคะ จำนวนนี้คือจำนวนคละ เราจะต้องแปลงร่างจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนถึงจะนำมาคูณกันได้นะคะ ซึ่งแปลงร่างเราจะได้เท่ากับเศษสี่ส่วนสามคูณด้วยเศษสามส่วนห้านะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มีจำนวนนับเดียวกันนะคะ ที่สามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ นั่นคือจำนวนนับใดคะนักเรียน เยี่ยมมากค่ะ นั่นก็คือสามนั่นเอง ดังนั้นคุณครูจะนำสามหารกับสามนะคะ จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง สามหารสามตัวส่วนก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นจะเหลือว่า เศษสี่ส่วนหนึ่งคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ นำตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนคูณด้วยตัวส่วนนะคะ จะได้เท่ากับเศษ สี่ส่วนห้านั่นเองค่ะ จากนั้นเราจะไปต่อกันในขั้นตอนที่สองนะคะ นั่นก็คือ นำ เศษหนึ่งส่วนสิบหารด้วย ผลลัพธ์ที่เราคำนวณได้ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับเศษสี่ส่วนห้า การหารกันเราทำได้ด้วย เปลี่ยน เครื่องหมายหารให้กลายเป็นเครื่องหมายคูณ และ กลับตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ของตัวหาร จากนั้นนักเรียนมาพิจารณากับคุณครูค่ะ ว่ามีจำนวนนับใดคะที่สามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ ถูกต้องค่ะจำนวนนับนั้นก็คือห้านั่นเองค่ะ คุณครูนำห้าหารด้วยห้ามีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ ต่อไปนำสิบหารด้วยห้ามีค่าเท่ากับ สองนั่นเอง ซึ่งเราจะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างสองตัวอย่างที่เราทำด้วยกันนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนลองหาผลลัพธ์ของโจทย์สองข้อนะคะ คือเศษเก้าส่วนหก สิบ เศษเก้าส่วนสิบหก คูณด้วยวงเล็บเศษเจ็ดส่วนเก้าบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ และข้อที่สองก็คือวงเล็บเศษเจ็ดส่วนหกลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วย หนึ่งเศษห้าส่วนสิบสองนะคะ ด้วยให้นักเรียน กดหยุดคลิปวิดีโอก่อนเพื่อหาคำตอบนะคะ เมื่อหาคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเล่นต่อนะคะ เพื่อ ดูเฉลยแนวคิดนั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูข้อที่สามนะคะ เก้า เศษเก้าส่วนสิบหกคูณด้วยวงเล็บ เศษเจ็ดส่วนเก้าบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ นั่นก็คือ เศษเจ็ดส่วนเก้าบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนหก ตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะนักเรียน เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยพิจารณาดังนี้ค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปพิจารณาหกค่ะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้ว่าจำนวนที่น้อยที่สุดที่เก้าและหกมีเท่ากันนั่นคือจำนวนใดคะ เก่งมากค่ะ นั่นคือสิบแปดนะคะ จากนั้นเรา จะมาทำตัวส่วน ของเศษส่วนให้เท่ากับสิบแปดกันค่ะ นั่นก็คือ เศษเจ็ดส่วนเก้าคูณด้วยสองนะคะ บวกเศษหนึ่งส่วนหกคูณด้วยสามนะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับเศษสิบสี่ส่วนสิบแปดบวกด้วยเศษสามส่วนสิบแปดนะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถนำมาบวกกันได้เลยค่ะ ก็จะได้เท่ากับเศษ สิบเจ็ดส่วนสิบแปดนั่นเองค่ะ เมื่อได้ผลลัพธ์ในขั้นตอนที่หนึ่งแล้ว เราจะไปต่อกันในขั้นตอนที่สองนะคะ ด้วยนำเศษเก้าส่วนสิบหกคูณด้วยผลลัพธ์ที่เราได้ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือเศษสิบเจ็ดส่วนสิบแปดนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มีจำนวนนับเดียวกันค่ะ ที่สามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเลย นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ นั่นคือจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือเก้านั่นเองค่ะ เราจะนำเก้ามาหารด้วยเก้านะคะ เก้าหารเก้าเท่ากับหนึ่ง ต่อไปนำเก้ามาหารกับตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับสองนั่นเอง ดังนั้น เรา จะได้เศษหนึ่งส่วนสิบหกคูณด้วยเศษสิบเจ็ดส่วนสองนะคะ เมื่อคูณกันจะได้เท่ากับเศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบสองนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบสองนั่นเองค่ะ ไปดูที่ข้อที่สี่ มาต่อกันในข้อที่สี่กันเลยนะคะ วงเล็บเศษเจ็ดส่วนหกลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วย หนึ่งเศษห้าส่วนสิบสองนะคะ ก่อนอื่นเราจะเริ่มทำที่วงเล็บกันก่อนนะคะ เศษเจ็ดส่วนหกลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่จะลบกันยังไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ โดยเริ่มพิจารณาที่หกค่ะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด และไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปพิจารณาสี่ค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ไปเรื่อยๆเช่นกันค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจำนวนที่น้อยที่สุดที่หกและสี่มีเท่ากัน นั่นก็คือจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ สิบสอง นั่นเอง ดังนั้นเราจะนำเศษเจ็ดส่วนหกคูณด้วยสองลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่คูณด้วยสามนะคะ เมื่อคูณกันก็จะได้เท่ากับเศษสิบสี่ส่วนสิบสองลบด้วยเศษสามส่วนสิบสอง เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาลบกันได้ค่ะ ก็จะเท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ ต่อไป ต่อไปเราจะมาต่อกันในขั้นตอนที่สองนะคะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์มาแล้วนะคะ เราจะนำผลลัพธ์ที่ได้มาหารกับหนึ่งเศษห้าส่วนสิบสองนั่นเองนะคะหนึ่งเศษห้าส่วนสิบสองเป็นจำนวนคละ เราจะแปลงร่างจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาพิจารณาการหารเศษส่วนค่ะ ซึ่งการหารเศษส่วนเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นเครื่องหมายคูณ และตัวหารเราจะกลับตัวหารนะคะ จากเศษเป็นส่วนและจากส่วนก็จะกลายเป็นเศษนั่นเองนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจากเศษส่วนนี้นะคะ เราสามารถหาจำนวนนับเดียวกันค่ะ ที่สามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วน จำนวนนับนั้นคือจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ จำนวนนับนั้นก็คือ สิบสอง นั่นเองค่ะ นำ สิบสอง หารตัวเศษนะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สิบสอง หารตัวส่วนจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เช่นกันค่ะ ดังนั้น เราจะได้ว่าเศษสิบเอ็ดส่วนหนึ่งคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบเจ็ดนะคะ เมื่อคูณกันผลลัพธ์จะเท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบเจ็ดค่ะ